สวัสดีค่ะ เหนียง
เหนียง
เอ้ย พี่
ถ่ายทอดสดอยู่
มันคืออะไร อ๋ออันนี้
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
เอสเธอร์ถือดิเอสเธอร์อยู่ข้างหน้าเขาจะกินข้าวเหนียวถั่วดำ
สวยไหมคะนางเอก
เอสเธอร์ให้คุยค่ะ
แฟนๆ ถ่ายละครเรื่องนี้กับพี่พุทธเป็นไงบ้างคะเอสเธอร์
ดีมาก
เอ๊ะ
ดีมากเลยค่ะ
ทุเรศเนาะ
เอสเธอร์ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเลย
ไม่เอา
เธอมาได้ทันเวลาพอดีเรา
ทำไมได้เวลาพอดีอย่างกับรู้ใจทำไมได้ตรงเวลา
ให้ทำอะไรก็ทำว่ะ
พาคุณแม่ออกรายการหน่อยเร็ว
ไม่เอา
เร็วนู่นนู่นแพรแหม่คุณแม่หน่อย
ผมแม่คันแนว
คุณแม่คาเนล
บอกแม่ต้องดูหน้าแม่ก็เลยหน้าแม่เหมือนหน้าหนู
อยู่นี่เอา
คุณแม่หน้าเด็กกว่าเอสเตอร์อีกครับ
ค่ะ
จริงๆ โอ้ทุกคน
พี่แก้วผอมลงทำไมกล้องมันชัดจังเลยอ่ะ
ดำ ดำ
อันนี้กล้องพี่แก้วใช่ไหม
เข้ามาคุยกับพี่แก้วได้เยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ หก เอส เนี่ย
ถั่วแดง
แจ๋วอ่ะ
ถั่วแดงถั่วดำอ่ะ
เอามัน อ๋อ อันนี้ก็คือแบบว่าสามารถคนเขาก็คอมเมนต์เข้ามาเรื่อยๆเหรอ
ใช่ใช่ เหนียง
อืม
ดีใจอ่ะเฮียสอนเล่นอ่ะ
อ๋อ
เอ็มยัง ไป อ่ะเฮียปิดงาน
มีคนบอกว่าให้พี่ร้องเพลง พี่ร้องเพลงให้เขาใช่ไหมอ่ะ
ได้
ยันลูกบวชอ่ะ
เนี่ยเธอก็อ่าน
เอาอีกเปลี่ยนเปลี่ยนรองเท้าไม่ผ่าน
ไอ้ของพิมพ์พิมพ์พิมพ์เข้ามา
รองเท้าใครอ่ะ
พี่แก้วร้องเพลง
รองเท้าเฮีย
เอาเอาพายไม่ผ่าน
อืมชุดกะรองเท้า อ๋อ ชุดพี่พุทธ ชอบเฮียมาห้าปียังไม่เคยเจอเลย
อืม เอสเธอร์โชว์เหนียงหน่อย
Bonjour de la France. I come from France.
ไหนเบ่งเหนียงให้ทุกคนดูซิ
Bonjour, bonjour.
เบ่งเหนียงเบ่งเหนียง
กดกดลงมา
นิสัยเอาไปเลยไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้วนี่มันเหนียงเจ้าจะเหนียงพี่แก้วมีคน
ไป